เกาะที่สุดของที่นี่เกาะเนี้ย
ไม่ให้คุณย่า
ให้คุณย่าใช่ไหม ข้าวให้คุณย่าหน่อยลูก อ่ะเกาะย่าไหม
เกาะไว้นะเดี๋ยวไม่เอาไปด้วยนะ รู้จักไหมถ้าไม่เกาะไม่ให้เอาไปด้วยเลยแหละ
อ๋อเกาะอันนี้ช่วยช่วยยก
เออ
ได้ อ่าแล้วก็มากราบ กราบอันนี้ถอยมาถอยมาให้กราบตรงนี้ด้านหลัง พุทโธ ธัมโม สังโฆสามครั้งลูก เก่งจัง ขึ้นมาแล้วก็กราบลงอีกครั้งหนึ่งลูกกราบ กราบลงอีกครั้งหนึ่งลูกกราบ สาธุ สาธุลูกจ๋า อ่านั่งแล้วก็ เอาให้น้องด้วย เดี๋ยวเรารับ อายแล้วก็ออกมาอยู่ตรงนี้
แล้วไอ้พ่อคุณไม่ได้มาเหรอเอามา หน้าตาจิ้มลิ้มไหนเนี่ย สวย
เฮ้ย
แม่ใหญ่ขอเส้น
อะไรแบ่งน้องบ้างอ่ะ
เนี่ย
มันร้องยาก เอาให้ไม่เท่านะ หนูเอาไม่ได้ให้หนูเป็นคนถือไปเฉยๆ หรือจะเอาด้วย หนูจะเอาไหม เอา ทุบเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวกราบเดี๋ยวก่อน กราบเอากราบก่อน กราบ
กราบไม่เป็นอีกแล้ว
ถ้าไม่กราบแล้วเที่ยวหลังมาไม่ให้เลย
คืนนะ กราบกราบ
ถ้าไม่กราบเที่ยวหลังก็ไม่ให้ กราบเป็นไหม ใกล้วันบุญ บุญที่เขาทำบุญกัน เรียกว่าบุญ ประเพณี ภาษาโบราณเขาเรียกว่าเป็นวันบุญทำให้ญาติ ทำบุญให้ญาติ เดือนเก้าดับ เดือนสิบเพ็ญ ทำไมโบราณเขาถึงกำหนดขึ้นมาเดือนเก้าดับเดือนสิบเพ็ญ เป็นช่วงที่มันว่าง จากการทำไร่ทำนา น้ำก็เต็มทุ่ง ข้าวในไร่หรือ ข้าวในนา กำลังตั้งท้อง มันเป็นช่วงที่มันว่างจากการเก็บเกี่ยวหรือจากการทำไร่ทำนา คนโบราณเขาก็เลยมา ตั้งกำหนดขึ้นมาให้ทำบุญ เขาก็ว่าเป็นวันที่เปิดสัตว์นรก เป็นวันที่เปิดอบายภูมิ สัตว์ในอบายภูมิทั้งสี่ ก็มีโอกาสที่จะมารับส่วนบุญจากญาติพี่น้อง บรรพบุรุษต่างๆที่ล่วงลับไปแล้ว ก็มีโอกาสที่จะมารับส่วนบุญจากลูกจากหลาน ในระหว่างช่วงเทศกาลทำบุญของ เดือนเก้าดับเดือนสิบเพ็ญ พอเดือนสิบไปปลายไปบัดนี้เดือนสิบดับนี่ก็จะเป็นฤดูเกี่ยวข้าว คือสมัยก่อนทำนาปี ขณะทำนาปีนี่ข้าวก็ยังเหลือยุ้ง ตอนที่อาตมาเด็กนี่ยัง ไม่ได้เด็กแล้วอาตมาออกโรงเรียนแล้วยังต้องเปิดข้าวทิ้ง เอาข้าวไปใส่สวนหม่อน เจาะท้องยุงเจาะท้องฉาง เอาข้าวเก่าออก เปิดตั้งหลายจุดในท้องยุง ท้องฉางข้าวท้องยุงข้าว เพื่อเอาออก ข้าวถ้ามันสี่ปีไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นไข่มดแดงไม่จะไข่มดลิ้นมันจะดำ เม็ด เม็ดข้าวมันจะไม่ขาวมันจะดำ ฉะนั้นเราต้องเปิดออก เปิดออกไม่รู้จะเอาไปทำอะไร การค้าการขายก็ไม่รู้จะขายทำอะไร เมื่อเราทำไว้พอกิน น่าเบื่อหน่ายที่สุดก็คือเอาข้าวออกจากยุ้ง จะไปเปิดท้องยุ้ง ยุ้งมันสูงพอขนาดสักเมตรห้าสิบนี่ก็เข้าไปได้ ไปเซาะ เอาสิ่วเจาะ เลื่อยวงเดือนอย่างทุกวันนี้ก็ไม่มี ใช้สิ่วเจาะกระดาน แล้วก็ให้มันไหลออกมา มันไหลออกมาจนกระทั่งว่ามัน แกะเม็ดดูมันเห็นเม็ดขาว ถึงจะหยุดให้มันไหลแต่ละจุดแต่ละจุด ฉะนั้นมัน ข้าวปลาอาหารสมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นฤดูทำบุญก็มีมีเวลาได้ทำบุญสุนทานกัน ญาติโยมพระเณร ถ้าอย่างสมัยอยู่ที่วัดอุดมนี่ เขาเรียกว่าบ้านไม่มีนี่มาหมด บ้านมีสองคนนี่จะต้องมาสามบ้านสามมาสี่ ถ้าบ้านไม่มีนี่จะต้องมาหมดทุกคน จนหมดบ้าน คนจะไปอยู่ตามไร่ตามนาที่ไหนก็ตามจะต้องมาทำบุญช่วง เทศกาลทำบุญ เดือนเก้าเดือนสิบเพ็ญนี่ มาวิเคราะห์ดูทางพุทธศาสนา เอาทางพุทธศาสนาเข้าไปเทียบเคียง ถึงว่าเป็นวันที่เปิดอบายภูมิ ให้สัตว์นรกมารับส่วนบุญ ให้สัตว์ในอบายภูมิมารับส่วนบุญ พวกญาติพี่น้องที่จะได้ทำบุญสุนทาน ในบางคนที่เขาระลึกชาติได้ อยู่ในอบายภูมิ ในเทศกาลที่ทำบุญกันนี่แหละ บางบ้านบางครอบครัวเขาก็มีโอกาสได้ไปทำบุญสุนทาน บางครอบครัวไม่ได้ไป ด้วยภารกิจอย่างอื่น ญาติพี่น้องคนที่มาจากอบายภูมิ มาชะเง้อดูบน ศาลา ดูญาติพี่น้องตัวเองมีไหมไม่มี ไม่มีก็ไปรอรับส่วนบุญจากคนที่เขาอุทิศส่วนกุศล ให้สัมพสัตว์โดยทั่วไป แต่อาหารที่จะกินแค่อิ่มคนเดียว จะต้องมีคนจำนวนพันจำนวนหมื่นมาแย่งกันกิน อาหารเข้าไปในปากแล้วนี่ก็ยังบีบคอล่วงเอา ให้อ้วกออกมาเพื่อจะกิน ถึงขนาดนั้น สัตว์ในอบาย ลำบากถึงขนาดที่ว่าต้องกินอาเจียนกันเอง เพราะมันไม่มี อาหารที่เขาจะให้กับสัตว์โดยทั่วไปมีจำนวนน้อย ส่วนมากก็จะอุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้องตัวเองบรรพบุรุษ เราจะรำลึกได้ก็ดีรำลึกไม่ได้ก็ดี ให้กับญาติพี่น้อง แต่การที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์โดยทั่วไป มีจำนวนน้อย ฉะนั้นที่เราทำบุญกันอยู่ทุกวันนี้เราอุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์โดยทั่วไป อย่างพวกเมืองกาญ เป็นเมืองสมรภูมิรบ การปกป้องขอบเขตขันธสีมา ไม่ว่าจะเป็นศึก ศึกไอ้พระเอกาทศรส ที่มาปราบพวกลุกล้ำดินแดน ที่ ห้วยบรรลัย ห้วยมะไล ทุ่งมะไล เขาเรียกว่าทุ่งบรรลัย กับ ห้วยมะไลห้วยห้วยบรรลัย มาปราบศึกพวก เมืองหงสาวดีเข้าลุกล้ำเขตแดน ฉะนั้นมาปราบ ศึกพระเอกาทศรสนี่หมดกองทัพ เมือง ฝ่ายตรงข้าม ในศึก ศึกห้วยมะไล เมื่อก่อนเขาเรียกห้วยบรรลัย ทุ่งบรรลัย มันเพี้ยนมาเป็นมะไลทุกวันนี้ ฉะนั้นศึกท่าดินแดงก็ดีศึกเก้าทัพก็ดี ศึก มหาเอเชียบุรพาก็ดี อย่างช่องเขาขาดหมดไปกี่หมื่นคน ที่ทำสะพานรถไฟ ในช่องเขาขาดไปดู อยากเห็น ผู้ที่ตกตะกรรมลำบากได้เป็นเฉลย ศึกสงคราม จะได้รู้จักว่ามันเป็นยังไงเฉลยศึกสงคราม แต่ถ้าเรามาคิดถึงเรื่องศึกภพชาติ ศึกในกามภพรูปภพอรูปภพมาลองดู มันโหดเหี้ยมทารุณขนาดไหน แค่ศึกสงคราม อันนั้นเขา ยกเลิกสงครามเขาก็แลกเฉลยกัน แต่ศึกของภพชาติ เมื่อไหร่เราจะหลุดออกจากภพจากชาติได้ การท่องเที่ยวในวัฏฏะจะมีความสุขความสบายที่ตรงไหน ไม่แตกต่างกันกับศึกสงคราม ไม่ว่าสงครามใหญ่สงครามเล็กสงครามอะไรก็ตามขึ้นชื่อว่าสงคราม ขึ้นชื่อว่าภัยพิบัติ ก็คือชีวิต ฉะนั้นถึงว่าการทำบุญสุนทานต่างๆ การทำสมาธิภาวนาเพื่อ ข้ามวัฏฏะ ก็เหมือนกับศึกสงครามหนึ่ง เพื่อชัยชนะ ผู้แพ้ ก็คือต้องผูกพยาบาท ผู้ชนะก็คือผู้ก่อเวร นี่เป็นเรื่องของธรรมดา <coughs> ฉะนั้นการทำงานในทางพระพุทธศาสนานั้น เมื่อมีโอกาสมีเวลาที่เราจะทำบุญสุนทานต่างๆเราจะทำสมาธิภาวนาตามแนวทางของศาสนานั้น ต้องพยายามคิด ทุกวันนี้ เป็นยังไง มีแต่คนอยาก ไปเรียนมหาวิทยาลัย แต่ไม่อยากเรียนประถมมัธยม แล้วจะไปเรียนมหาวิทยาลัยยังไงแล้วจะไปเรียนเมืองนอกเมืองนายังไง น่ะความคิด ก็อย่างผู้ปฏิบัติ ไม่วางรากฐานของตัวเองในด้านศีลธรรม ในด้านข้อปฏิบัติต่างๆในจารีตประเพณีต่างๆไม่ศึกษา ความเป็นมาของพระสงฆ์ ความเป็นมาของผู้ปฏิบัติเขาเป็นมายังไง เขาศึกษากันยังไงเขาเรียนกันยังไง เขาถึงได้มาเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นผู้นำ ในการศึกษาเล่าเรียน แต่ผู้ที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียนเมื่อสุดท้ายภายหลังนี่ จะเอานู่นเลย จะเอามรรคผลนิพพานเลย ไม่อยากทำ ใน ส่วนต่างๆการที่จะไปหามรรคผลนิพพาน ไม่อยากทำ ปล่อยให้ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันครอบงำจิตใจ แต่เมื่อทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันครอบงำจิตใจแล้ว แต่ คำพูดอยากได้มรรคผลนิพพาน แต่สิ่งที่จะกำจัด ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไม่มีเลย เราจะจำกัดด้วยวิธีไหนเราจะภาวนาแบบไหน เราจะละยังไงถึงว่าละทิฏฐิละมานะละอาสวะละกิเลสเราจะละยังไง ไม่เคยคิดเลย มีแต่ปล่อยให้มันเพิ่มพูนขึ้นไป มากขึ้นไปทุกวันทุกวัน อะไรก็ได้ขอให้มันได้ มีทิฏฐิมีมานะ เพื่อเอาชนะ ตัวเองและผู้อื่น นั่นคือวิธีการที่ทำลายตัวเอง ไม่ได้ทำลายตัวเองคนเดียวนะบัด จะทำลายพระศาสนาโดยส่วนรวม ว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ถือศีลกินเพล เป็นนักบวชนักพจน์เป็นอะไรต่ออะไรต่างๆแต่ สภาพความเป็นอยู่ทั้งหมด มีแต่อาสวะ มีแต่ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส แล้วบัดนี้ คนที่เขามาเห็น ในสุดท้ายภายหลังเขาเห็นผู้ประพฤติปฏิบัติ แทนที่จะเห็นบุคคลที่จะเป็นตัวอย่างที่ดี อย่างพวกที่มาอยู่ในวัดหรือพวกที่เป็นนักบวชหรือพวกที่มาอยู่ข้างนอกวัดก็ตาม ที่นับถือพระพุทธศาสนานั้น แทนที่จะ ทำความเข้าใจกับตัวเองว่า เราเป็นตัวแทนของบริษัทสี่ ในการเป็นตัวแทนของบริษัทสี่ เราจะทำยังไงที่จะให้ ศาสนาเจริญรุ่งเรือง เพราะบริษัทสี่ เข้าใจในข้อปฏิบัติต่างๆเข้าใจในศีลธรรมเข้าใจในระเบียบประเพณีต่างๆแต่แล้ว บริษัทสี่นั้นไม่ได้ศึกษาอะไรเลย มีแต่ว่าปล่อยตัวเองให้เป็นไปตามกิเลสที่ตัวเองต้องการ ตัวเองต้องการยังไงก็ตามขอให้ได้ตามตัวเองต้องการ มันจะแสดงออกถึงทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสก็ตาม มันจะแสดงออกแบบไหนก็ตามไม่ได้สนใจในการแสดงออก สนใจตั้งแต่ตัวเอง ที่ว่าเป็นผู้ ชนะ เป็นผู้ชนะสิบทิศ สุดท้ายมาศาสนาโดยส่วนรวมก็มัวหมอง เพราะผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นทำให้เกิดความมัวหมองขึ้นมา คือบริษัทสี่นั้น ไม่เจริญรุ่งเรืองในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเสียเอง ฉะนั้นถึงว่า <coughs> อ้าวไปแล้วไอ้กัปตัน ไปทางไหนไว้กัปตัน น่ารับพรเลย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตเรนังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพเปรนตุสังกปา จันโดปนาระโสยธามณิโชติ ระโสยธา วิวัชชันตุสัพพะโลกวินัสตุ มาเตภวัตวันตารายโย อาภิวาทนาสิริสานิจัง จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน วา ลัง กาเลนะตันติสัพปัญญาวะดัญโยวิตมัชลัง กาเลนะดินังอริเยโส โอจุ เวปัสสนมนาตัสสะวิปุลาโหติ เยตถานุโมทันติวยาวัจจังกโรติวัน นาเตนะนาคินาโอนาเต ตาสมาดาเตอปติวานากิโตยะถาดินัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปาลิทาโหนติ ปานินันติ ภวตุสัพพมังการังรักขันตุสัพ สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวตุสัพพมังการังรักขันตุสัพ สัพพ ภาเวนะสดาโสทิโหนตุเต ภาวตุสัพพมังการังรักขันตุสัพ สัพพ ภาเวนะส โสธี ภาวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เพราะว่าเสียงฟ้าร้องเหมือนเสียงเอ พวกสองตัวนี่ เนื้อคุณ ก็นึกว่าเสียงฟ้าร้อง
มาทางนี้ มาทางนี้